Quran, Al-Quran, the language of our beloved Muhammad, the last prophet sent from Allah, from Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับก็ต้อนรับพี่น้องผู้ชมกลับมาใน ช่วงที่สองของรายการจงอ่านนะครับ วันนี้เอ่อเนื่องจากว่าเราเริ่มเข้ารายการช้านะครับก็เราก็ชดเชยให้กับ พี่น้อง ผู้ชมนะครับที่ติดตามชม รายการจงอ่านของเราอยู่นะครับ เเดี๋ยววันนี้ต้องขอมาอัพพี่น้องล่วงหน้าก่อนเลยนะครับถ้าหากว่าช่วงท้ายรายการ <coughs> ไม่ได้เปิดสายนะครับ เพราะว่าอินชาอัลลอฮ์พยายามจะ นำเสนอในส่วนของการฝึกอ่านอายะกุรซีนะครับแล้วก็ เรื่องของคำเรื่องของความหมายให้จบสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ ถ้าวันนี้จบเดี๋ยววันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้คุยกันสบายๆแล้วก็เปิดสายให้พี่น้องได้โทรเข้ามาพูดคุยซักถามกันเอาแบบว่าให้เยอะๆเลยแล้วกันนะครับแต่วันนี้ถ้าหากว่าไม่มีโอกาสเปิดในช่วงท้ายนะครับก็ต้องขอมาอัพกันล่วงหน้าไว้ก่อนนะ แล้วก็มาดูในส่วนของอายะกุรซีนะครับก็เป็นอายะที่ <coughs> เป็นการสมควรอย่างยิ่งที่เรานั้นจะได้จดจำนะครับจดจำแล้วก็พยายามเข้าใจถึงความหมายแล้วก็อ่านกันบ่อยๆนะครับอ่านกันบ่อยๆอ่าน หลังละหมาดฟัดดูห้าเวลาก่อนนอนอะไรต่างๆนี่นะครับ <coughs> จากภาพอินเสิร์ตนะฮะพี่น้องผู้ชมครับก็ เป็นอายะกุรซีก็คืออายะที่ สองร้อยห้าสิบห้า ของซูเราะห์อัลบะกอเราะห์นะครับ กุรซีก็แปลว่าเก้าอี้นะฮะ หรือสำหรับผู้ที่สูงส่งนะครับเราก็อาจจะแปลว่าบัลลังก์ นะครับบัลลังก์ <coughs> ดูเรื่องของ การออกเสียงแล้วก็ผสมเสียงนะครับอาจจะไปเร็วนิดนึงนะฮะอาจจะไปเร็วนิดนึงก็เพราะว่าเราก็ชำนาญแล้วนะครับคำนี้ก็อัลลอฮ์นะครับอาลิฟลามก็ จำกันได้นะครับว่าเติมสระ ฟัตฮะนะครับอะละอัลลอฮูนะครับอัลลอฮูต่อมาลาอาลาอีนะฮะลาอาลานะจะสังเกตว่าจะเขียนแบบนี้ก็อ่านว่าลา เขียนแบบนี้นะครับก็อ่านว่าลาแต่ว่า คนละคำกันแล้วก็คนละความหมายนะครับก็ดูถ้าคำลาแบบนี้เนี่ยแปลว่ายาหรือแปลว่าไม่นะฮะ ส่วนอันนี้ลาอันนี้อยู่ในคำคำว่าอิลาฮะที่แปลว่าพระเจ้านะครับ อิลาฮะแล้วก็อีลาอินนะครับลาอาลานี่ก็ลาอาลาเหมือนกันแต่เป็นคำว่าอิลลาที่แปลว่านอกจากหรือเว้นแต่ต่อมา ฮูนะครับแล้วก็ว่าลาวัลนะครับข้ามตัวนี้ฮายาไฮนะแล้วก็ยูลายุลนี่นะครับข้ามอันนี้ กอยากอยนะครับกอยากอย ยูว่ายูมูนะครับอัลลอฮุลาอิลาฮะอิลลาฮุวัลฮัยยุลกอยยูมูนะครับอ่านอยู่ตรงนี้ก็เป็นกอยยูม ต่อมา ลาอาลานะครับ ตาอาตะนี่นะฮะ คู่ ซูฮูว่าฮูผสมกับวาวเล็กตัวนี้เนี่ยนะครับถ้าในเล่มเก่าเขาจะเป็น ดอมมามัดเป็นเครื่องหมายยาวแบบนี้ฮู ต่อมาซี่ หน้าตุน ตุนหรือตู้หน้าตุนเนี่ยเสียงเดียวกัน ต่อมาว่า ลาอาลาหน้าว่าเนา มุน เวลาอ่านหยุดก็เนามนะครับเนาม เดี๋ยวเราจะแบ่งกันหยุดตามนี้เลยนะครับนี่มีตัวยิมเนี่ยก็ยาอิสอนุญาตให้หยุดนะฮะ เดี๋ยวเราดูในส่วนของวิชาตัจวีดแล้วกันนะครับต่อมา ล่านะครับฮูว่าฮูนี่นะฮะมาอามา ต่อมาก็ ฟีซาฟิสนี่นะครับข้ามมานี้ ข้ามอลิฟข้ามลาม ต่อมาซามาอามาว่าอาวานะผสมกับอลิฟเล็กนี่นะครับมาอามาว่าอาวา ต่อมาตี้ ว่ามาอามาแล้วก็ฟีลาฟิลข้ามอลิฟนี่นะครับข้ามยาตัวนี้ ฟีลาฟิลอารออาร์แล้วก็ดีนะฮะ เวลาหยุดก็อาร์นะมีเสียงนิ่งของตัวดอทอยู่ต่อมามาหน้ามันในเล่มเก่ามีสุกูลตรงนี้นะครับมาหน้ามัน อ่ามันซาแต่ต่อกับ อ่า ก็ข้ามมาเลยนะครับ ซาลาซันนี่นะครับ <coughs> ข้ามอลิฟตัวนี้ แล้วก็ข้ามอลิฟตัวนี้ ซาลาซันลาซียาซี ยาชายัชฟาเอา ไอนาไอนดาอ่า ฮูว่าฮูครับนี่ แล้วก็อีลาอิลลาอาลา บีอีซาอิซนี ฮีนะครับผสมกับยาเล็กตัวนี้ฮียาฮีในเล่มเก่าก็จะเป็นกัสรอมัดเนี่ยเป็น กัสรอตัวยืนยืนแบบนี้นะครับในเล่มเก่าถ้าเห็นเป็นตัวแบบนี้ก็คืออ่านเสียงยาวนะแต่ว่าในเล่มใหม่เนี่ยเขาเขียนเป็นกัสรอธรรมดาแต่มียาเล็กให้ก็คือผสมเสียงกันฮียาฮีนะครับ อ่าอันนี้ ยังไม่จบนะครับก็มา ต่อมาครับ ยาอายะนี่นะฮะ <coughs> ลามู มาอามาบายาใบหน้าอายาไอดียาดีเล่มเก่ามีสุกูลตรงนี้ครับฮีมาฮิม ว่ามาอามาคอลาคอล ฟาฮูมาฮุมยะละมุมาบัยนะไอดีฮิมวะมาคอลฟะฮุมต่อมา ว่าลาอาลา แล้วก็ยูไฮยาไฮนะฮะเล่มเก่ามีสุกูลตรงนี้ครับ ตูว่าตูนี่เช่นเดียวกัน หน้า บีชายาชัยอิน มีนามินไอลาอิลมี ฮิยาฮีสะกดกับตัวยาเล็กตรงนี้นะครับ อีลาอิลลาอาลาบีมาอามา ชาอาชาอาเวลาอ่านหยุดก็ชา นะครับ อ่า วะลายุฮีตูนะบิชัยอิมมินอิลมิฮิอิลลาบิมาชานะครับต่อมาว่า ซี อากูรอกุร ซียาซี ยู อ่าฮูซาฮุสข้ามอันนี้เลยนะครับ แล้วก็ ซามาอามาวาอาวาตีวาลา วัล ต่อมาอารอ อัรแล้วก็ดอนะครับวะซีอากุรซียูฮุสสมาวาติวัลอัรเวลาหยุดนะครับอัรมีเสียง เสียงดอทอยู่นิ่งอยู่นะฮะต่อมา ว่าลาอาลา แล้วก็ ยานะครับฮัมซาตัวนี้อูว่าอู ดูฮูว่าฮู ฮีฟาฮิฟ ต่อมาซูฮูแล้วก็มาวะลายาอูดูฮูฮิฟซุฮูมา แล้วก็สุดท้ายว่าฮู ว่าลาวัลข้ามอลิฟนี่นะฮะ อาลียาลี ยูลายุล วะฮุวัลอาลียุลอาซียาซีมูนะครับเล่มเก่ามีสกุลตรงนี้นะ วะฮุวัลอาลียุลอาซีมอันนี้เป็นรอบที่หนึ่งเป็นเรื่องของ การ ออกเสียงแล้วก็ผสมเสียงต่อมาในรอบต่อมานี้เราจะดูเรื่องของคำนะครับ คำที่หนึ่งอัลลอฮ์นะครับ ลาไม่อิลาฮะพระเจ้าอิลลาเว้นแต่ ฮุวะ เขาหรือว่าคืออัลฮัยยูผู้ทรงเป็นอัลกอยยูมผู้ดำรงอยู่ผู้ บริหาร นะฮะ อัลลอฮ์บอกว่าพระองค์คืออัลลอฮ์ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์ผู้ทรง เป็นนะครับผู้ทรงเป็นแล้วก็ผู้ทรงดำรงอยู่บริหารกิจการต่างๆนะฮะ ต่อมาลา ไม่ นะตะคูซู ตะคูซูฮู เขา เอ่อตะคูซูไม่ ลาแปลว่าไม่ตะคูซูแปลว่าเอานะครับไม่เอา ฮูเขาอันนี้หมายถึงพระองค์อัลลอฮ์ซีนาตุนความ ง่วง ง่วงเหงาหาวนอนนะฮะยังไม่ถึงกับนอนต่อมาว่าและลาไม่เนามุนการนอน คือการง่วงเหงาหาวนอนหรือว่าการนอนเนี่ย ไม่มีที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา การง่วงเหงาหาวนอนการนอนหลับเนี่ยไม่กล้ำกลายพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ไอ้ส่วนเรื่องของลักษณะของการง่วงเหงาหาวนอนการนอนเนี่ยนะครับ เหมือนเวลาเรานั่งเฝ้า เครื่อง ส่งออกอากาศเนี่ยนะฮะบางครั้งก็อาจจะมีมึนๆมีง่วงบ้าง <laughs> มีมีหลับบ้างเนี่ยนะฮะแต่ว่ากับพระองค์อัลลอฮ์แล้วมันไม่มีนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นซิฟัตเป็นลักษณะที่อัลลอฮ์ ให้กับ มัคโลกหรือว่าสิ่งที่พระองค์ได้สร้างขึ้นมานะฮะ ต่อมาก็ ลาตะคุซุฮูซินะตุวะลาเนานะครับ การง่วงนอนการนอนนั้น ไม่มีนะครับไม่ยุ่งเกี่ยว กับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลย ต่อมาล่าสำหรับฮูพระองค์อัลลอฮ์นะครับเขาหมายถึงพระองค์อัลลอฮ์มาสิ่งที่ ฟี อยู่ในอัสสมาวาตบรรดาชั้นฟ้า ว่าและนะครับมาสิ่งที่ฟีอยู่ในอัลอาร์ดนะครับและแผ่นดิน ลาฮูเป็นกรรมสิทธิ์ของเขาเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์นะครับลาฮูเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์มาฟิสสมาวาตีสิ่งที่อยู่ในชั้นฟ้าวะมาฟิลอัรดแล้วก็สิ่งที่อยู่ในพื้นแผ่นดินนะครับมันเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ ทั้งหมดเลยนะครับใครที่บอกว่าโอ้ยฉันมีโฉนดเยอะนะมีที่เป็นพันๆไร่ ไปอ่านอายะกุรซีนะครับแล้วจะรู้ว่าอ๋อไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ของท่านนะครับไม่ใช่ของท่านเพราะเราบอกว่าละฮูมาฟิสสมาวาติวะมาฟิลอัรดนะครับทั้งชั้นฟ้าและแผ่นดินเนี่ยมันเป็นสิทธิของอัลลอฮ์นะครับอ่าอย่าคิดว่าเป็นเป็นของเรานะครับอายะนี้สุดยอดนะครับเตือนได้ครบทุกเรื่องเลยต่อมาครับมันซัลลซียัชฟะอุอินดะฮูอิลลาบิอิซนินะ มันซานะครับมันใคร ผู้ใด อ่ามันซาเนี่ยใครเล่านะฮะ อ่าใครเล่าอัลลซี ที่จะ บางทีก็แปลว่าซึ่งนะฮะประโยคนี้ก็แปลว่าที่จะยัชฟาอูทำการช่วยเหลือนะครับทำการช่วยเหลือคนอื่นๆเนี่ยอินดานะ ฮู นะที่ฮูเขาณที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอิลลา เว้นแต่นอกจากบี้ด้วยอิซนี การอนุญาตฮีของพระองค์อัลลอฮฺของเขา นะครับ ฮูกับฮีก็ตัวเดียวกันนะครับแต่ว่า สระเนี่ยมันจะถูกบังคับนะโดยหลักกฎไวยากรณ์ของเขานะครับ มันไม่มีบิอิซนีฮูเนี่ยบิอิซนีก็ต้องเป็นฮีมันจะสะดวกลิ้นกว่านะครับ อัลลอฮ์บอกว่าใครเล่าที่จะสามารถยัชฟาอูก็คือชะฟาอะห์นะครับชะฟาอะห์ ช่วยเหลือที่เราจะได้ยินคำว่าชะฟาอะห์ชะฟาอะห์ท่านนบีจะชะฟาอะห์จะช่วยเหลืออุมมะห์ของท่านเนี่ยนะครับก็นี่แหละครับคำนี้นะครับมีตัวชีนหรือเราเรียกกันว่าเชนฟาแล้วก็อีนนะครับใน ในอายะนี้ก็เป็นคำว่ายัชฟาอูนะครับ อัลลอฮ์บอกว่า ไม่มีใครที่จะช่วยเหลือคนอื่นๆได้หรอกนอกจากด้วยการอนุมัติของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นนะครับอัลลอฮ์จะอนุญาตให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้ช่วยเหลืออุมมะห์ของท่านใน การสอบสวนนะครับใน วัน วันอาคิเราะห์นะครับ ต่อมาครับ ตอนนี้เราดูเป็นคำอยู่นะครับเป็นคำยะลามูนะฮะ ทรงรู้ ครับพระองค์อัลลอฮ์นั้นทรงรู้มาสิ่งที่ใบหน้าระหว่างไอดีนะครับมือของพวกเขาเนี่ยหิมพวกเขา อัลลอฮ์ทรงรู้สิ่งที่อยู่ระหว่างมือของพวกเขานะครับก็คือข้างหน้านะครับข้างหน้าของพวกเขาระหว่างมือก็คือข้างหน้านะฮะ แล้วก็ว่าและมาสิ่งที่นะฮะคอลฟานี่แปลว่าข้างหลัง ฮุมนะครับของพวกเขา ก็คือพระองค์อัลลอฮ์นั้นทรงรอบรู้ยิ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่อยู่เบื้องหน้าหรือว่าสิ่งที่อยู่เบื้องหลังนะต่อมาวะลายุฮีตูนะบิชัยอิมมินอิลมิฮิอิลลาบิมาชาว่าและ ลา ไม่นะครับยุฮีตูนะพวกเขา ห้อมล้อมพวกเขาล้อม พวกเขาไม่สามารถที่จะห้อมล้อม บี้ด้วยชัยอินสักสิ่งสิ่งหนึ่งสิ่งใด มินจากอิลมีความรู้ฮีของเขาของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอิลลา เว้นแต่หรือนอกจากบี้ด้วย มาสิ่งที่ชาอา ต้องการประสงค์นะครับอัลลอฮ์บอกว่ามนุษย์นั้น จะไม่สามารถที่จะล่วงรู้ สิ่งต่างๆ ที่พระองค์ทรงประสงค์เนี่ยได้เลยนะครับ มนุษย์เนี่ยมันไม่ได้มีความรู้อะไรเลยนะครับนอกจากสิ่งที่อัลลอฮ์นั้น ทรงประสงค์ที่จะให้เขารู้เท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้น เป็นอายะที่อินชาอัลลอฮ์ครับดูแล้วเนี่ยมันครบเครื่องเลยนะครับถ้าเราอ่านแล้วเราคิดใคร่ครวญเนี่ยมันจะเตือนเราได้ใน ในทุกๆเรื่องนะครับเตือนเราว่าเรานั้นเป็นบ่าวนะครับของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ผู้ทรงยิ่งใหญ่ส่วนเรานั้นเป็นบ่าวที่ต่ำต้อยนะครับ อายะนี้ก็จะเตือนให้เราเนี่ยเป็นคนที่นอบน้อมนะครับถ้าเราอ่านแล้วเราศึกษาแล้วใคร่ครวญนะฮะต่อมาครับวาซีอากุรซียุสมาวาติวัลอัรวาซีอากว้างขวางนะครับ กว้างขวางวาซีอาเนี่ยนะครับกว้างขวางกุรซียูเก้าอี้หรือบัลลังก์ฮูนะครับ ก็ของพระองค์อัลลอฮ์บัลลังก์ของพระองค์อัลลอฮ์นะครับ ทรง กว้างขวางอัสมาวาตทั้งชั้นฟ้าเลยนะฮะ กว้าง กว้างใหญ่เท่าชั้นฟ้าหรือใหญ่กว่านะ ว่าและอัลอาร์ดแล้วก็แผ่นดินนะครับอัลลอฮ์บอกว่า เก้าอี้หรือว่าบัลลังก์ของพระองค์นั้นกว้างนะกว้างใหญ่ไพศาล ใหญ่กว่าชั้นฟ้าแล้วก็แผ่นดินนะครับว่าและ วะลายาอูดูฮูฮิฟซุฮุมาว่านะครับและลาไม่ ยาอูดู อ่อนล้า ฮูเขาหมายถึงพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฮิฟซูนะฮิฟซู ฮาฟิซฮาฟิซอเนี่ยนะครับ รักษาดูแลฮูมา มันทั้งสองก็คือชั้นฟ้าและแผ่นดินอัลลอฮ์นั้นไม่ทรงอ่อนล้าไม่ทรงเหน็ดเหนื่อยไม่ทรง มีอะไรที่มาระคายเคืองเลยนะครับในการที่จะดูแลรักษา ทั้งชั้นฟ้าและก็แผ่นดินนะครับมันไม่เป็นความ เดือดร้อนความเหน็ดเหนื่อยอะไรเลยสำหรับพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะฮะ สุดท้ายครับวะฮุวัลอาลียุลอาซีมว่าและฮูว่าเขาพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นอาลียุนทรงสูงส่งยิ่งนะครับอัลอาซีมทรง เกียรติทรงศักดิ์ศรียิ่งนะครับ <coughs> นี่ก็คือคำต่างๆใน อายะห์กุรซีนะครับซึ่งก็มีหลายๆคำที่เราผ่านมาแล้วนะครับก็พี่น้องก็ จำนะครับอันไหนเป็นคำใหม่แล้วก็ จะได้จำเพิ่มเติมนะครับคำว่าอัลลอฮ์ ลาอิลาฮะอะไรต่างๆนะครับก็จะเป็นคำที่ หลายๆคำเลยนะฮะที่เราคำผ่านมาแล้วอาจจะมีคำว่าไฮยูนะครับฮายาตไฮยูแปลว่าเป็นกอยูมก็กอมาเนี่ยนะครับดำรง คงอยู่หรือว่า บริหารกิจการนะครับตะคูซูเนี่ยแปลว่าเอาซีนะเนี่ยแปลว่าอะไรนะเมื่อกี้นี้ ง่วงเหงาหาวนอนเนี่ยนะครับ ทัศนะเนี่ยแปลว่าปีนะครับตัซีนาตุนเนี่ยแปลว่าง่วงเหงาหาวนอนถ้า ซานาตุนเนี่ยแปลว่าปีนะครับเนามุนเนี่ยแปลว่านอนนะครับ ละฮูมาฟิสสมาวาตก็สามะก็คือชั้นฟ้านะครับสมาวาตก็บรรดาชั้นฟ้าอัลนะครับก็คือโลกหรือแผ่นดินนะมันนี่เราก็ผ่านแล้วนะมันก็ผู้ใดใครยัชฟาอูก็ชะฟาอะนะครับการช่วยเหลือ อ่าแล้วก็ อิซนี่เนี่ยนะครับบีอิซนี่ ก็ในอ่าอะไรนะใน สุเราะห์อัลกอดนะครับ ตะนัซซะลุนมาลาอิกะตุวัรรูฟีฮาบิอิซนี่นี่นะครับคำเดียวกันการอนุมัติการอนุญาต แล้วก็ ยะละมูเนี่ยครับก็แปลว่ารู้นะครับใบหน้าระหว่าง ไอ ดี ก็อย่าดุลมือนะครับ คอลฟาก็ข้างหลังนะยูไฮตูนี่ห้อมล้อมนะครับห้อมล้อม อิลมีกับยะละมูก็คำเดียวกันนะครับแปลว่ารู้รู้ความรู้นี่นะฮะก็ ต่อมาก็วาซีอาแปลว่ากว้างนะครับกุรซีก็เก้าอี้หรือบัลลังก์นะครับสมาวาตเมื่อกี้ก็ผ่านแล้วนะครับ ชั้นฟ้าอัลอาร์ตก็แผ่นดิน ยาอูดูก็เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้านะครับฮิฟซูก็ฮาฟิซอฮาฟิดนี่นะครับ ก็รักษาดูแลนะฮะแล้วก็อาลียุนทรงสูงส่งอาซีมทรงเกียรตินะครับทรงศักดิ์ศรียิ่ง เอ่อ ขอมาอัพพี่น้องนิดอ้าว เดี๋ยวนะครับมือมือมันไวไปนิดนึง อ้าวทีนี้มาตัจวีดนะครับมาดูแล้วก็จะได้อ่าน <coughs> ตัจวีดนะครับ เอ่อ ก็เหมือนเดิมกอบตอบายิมดันสุกูลนูนชัดเอ่อนูนสุกูลมีมสุกูลนูนชัดดามีมชัดดาเครื่องหมายยาว เอาเราดูไปทีละตรงที่มีตัวยิมกับตัวที่มีเอ่อตัว อักษรที่ให้หยุดเนี่ยนะฮะให้หยุดได้เนี่ยนะครับเราก็จะหยุดตรงนั้น <coughs> อัลลอฮูนะครับอัลลอฮุลาอิลาฮะอิลลาฮุวัลฮัยยุลกอยยูมลาตรงนี้เลือกความยาวได้ตั้งแต่สองถึงห้านะครับตรงนี้เรียกว่ามัดยาอิสอนุญาตให้อ่านยาว ก็คือ อา อี อู ที่อยู่ในคำใดคำหนึ่งแล้วก็ไปเจออีกคำหนึ่งเป็นอาลิฟ นะครับก็จะอ่าน อนุญาตให้อ่านยาวได้ตั้งแต่สองถึงห้านะครับ <coughs> ลาอิลาฮะอิลลาฮุวัลฮัยยุลกอยยูมตรงนี้ เวลาเรา หยุดนะครับก็ยูมก็เป็นมัดอาลิลิสุกูลเลือกความยาวได้สองถึงหก อ่าเราก็อ่านอัลลอฮุลา อิลาฮะอิลลาฮุวัลฮัยยุลกอยยูมนะฮะ อัลลอฮุลาอิลาฮะอิลลาฮุวัลฮัยยุลกอยยูมต่อมา ลาตะคุซุฮูซินะตุวะลานามนะครับหยุดตรงนี้เลยก็ได้นะฮะ มีตัวยิมอยู่ ตะคุซุฮูซินะตุนว่าสระสองที่ตัวตุนนี่พบกับว่านะครับอิดกอม จำได้ไหมครับ ยาวามิมนูนอิดกอมมาอันกุนนะอ่านเข้าพร้อมกับหน่วงเสียงนะตุนเข้าไปในวาวก็กลายเป็นตูนะครับลาตะคุซุฮูซินะตุ วะลานา มนะครับเวลาหยุดอันนี้ จริงๆแล้วมันก็คล้ายๆมัดอาริลิสุกูลแต่ว่าเขาตั้งชื่อใหม่ให้มันเป็นมัดลีนมัดอ่อนนุ่มอ่อนนุ่มนวลนะครับ เพราะว่าก่อนหน้ามันเนี่ยเป็นลักษณะของอักษรหรือว่าหุรุฟลีนหรือ ที่เราเรียนในกลุ่มที่กลุ่มที่แปดเนี่ยนะฮะ ไออุยเอาอิวอันนี้ก็หน้าว่าเนาเสียงนุ่มนวลแล้วต่อด้วยตัวอักษรแล้วก็จบอ่านหยุดที่ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันเลือกความยาวได้สองถึงหกนะครับ ลาตะคุซุฮูซินะตุ วะลานา มลักษณะมันจะคล้ายๆกับมัดอาลิลิสุกูลนะครับ ความยาวก็เลือกได้เหมือนกันนะฮะเอาต่อมา ละฮูมาฟิสสมาวาติวะมาฟิลอัรฎ์นะ ละฮูมาฟิสสมาวาติวะมาฟิลอัรฎ์นี่อันนี้ก็ไม่มีนูนสุกูลมีมสุกูลนูชัดดามีมชัดดากอฟตะบายิมดันสุกูลไม่มีเวลาอ่านหยุดนะครับอัรให้มีเสียงตัวสุดท้ายเนี่ยนะครับเสียงดอทนะนิ่งอยู่ที่ปากของเรา ละฮูมาฟิสสมาวาติวะมาฟิลอัรฎ์ ละฮูมาฟิสสมาวาติวะมาฟิลอัรฎ์นะครับมีทั้งเสียงรอเสียงดอทนะ ต่อมามันซัลลซียัชฟะอุอินดะฮูอิลลาบิอิซนิมันซานี่นะครับมันซาเนี่ย นูสุกูลในเล่มเก่าจะมีสุกูลให้ตรงนี้พบกับตัวซัน เป็นอักษรของฮุกกลมอิกฟานะครับ ก็แฝงและหน่วงสามฮารอกาตรงนี้นะครับ มันซัลลซียัชฟะอุอินดาอิกฟาเช่นเดียวกัน นะฮะอินดาก็อิกฟานะครับนูสุกูลพบ ดาลนะฮะ อินดา นูสุกูลพบดาลก็อิกฟาก็แฝงและหน่วงนะฮะ อินดาฮูอันนี้ก็มีเครื่องหมายยาวเนี่ยนะครับ ยาวได้ตั้งแต่สองถึง ห้านะฮะ อันนี้เป็นมัดยาอิซ อิลลาบิอิซนิเวลาหยุดนะครับมีเสียงตัวฮาตรงนี้ด้วย มันซัลลซียัชฟะอุอินดะฮู อิลลาบิอิซนิ ครับมันซัลลซียัชฟะอุอินดะฮูอิลลาบิอิซนิ อ๋อต่อมาครับ ยะละมุมาบัยนะไอดีฮิมวะมาคอลฟะฮุม ยะละมุมาบัยนะไอดีฮิมมีมสุกูนพบวาวเน้นครับเน้นตรงนี้เน้นนะฮะเน้น นะจากฮิมธรรมดาก็เน้นขึ้นมานิดนึงฮิมวะมาคอลฟะฮุมส่วนตรงนี้ก็ตามปกติถ้าเราไม่อ่านต่อถ้าเราอ่านหยุดนะครับฮุมธรรมดาถ้าอ่านต่อฮุมนะเน้นเหมือนกัน ครับ ยะละมุมาบัยนะไอดีฮิมวะมาคอลฟะฮุมนะยะละมุมาบัยนะไอดีฮิมวะมาคอลฟะฮุมต่อมา วะลายุฮีตูนบิชัยอิมมินอิลมิฮิอิลลาบิมาชา นะฮะ เอาเป็นว่าอินชาอัลลอฮ์พรุ่งนี้ต่อดีกว่านะครับพี่น้องครับ ก็เดี๋ยว พอดีทาง เอ็ม ซี อาร์ เราทดเวลาให้แล้วนะครับเดี๋ยวจะไปเกินเวลาในรายการอื่นนะฮะ ก็โอเคก็ดีเลยนะครับพรุ่งนี้เราจะได้พูดคุยกันต่อในส่วนของ อายะกุรซีเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้อายะกุรซีต่อให้จบในส่วนของตัจวีดแล้วเราฝึกอ่านกันแล้วหลังจากนั้นพี่น้องโทรเข้ามาเลย สอบถามได้นะครับหรือว่าถ้าจะอ่านก็วันพรุ่งนี้ก็เป็นอายะกุรซีเลยแล้วกันนะครับก็ลองไปฝึกอ่านกันดูนะครับในอายะกุรซีวันพรุ่งนี้พี่น้องที่จะโทรเข้ามาก็เตรียมความพร้อมมาเลยนะครับอายะกุรซีหรือว่าตรงไหนที่สอนมาแล้วเนี่ยตั้งแต่ฟาติฮะห์จนกระทั่งมาถึงตรงนี้เนี่ยนะครับ ถ้าหากว่ามีตรงไหนสงสัยก็สอบถามได้กันในวันพรุ่งนี้วันนี้เวลาของรายการจงอ่านจบลงครับจากลากันด้วยเวลาเพียงเท่านี้พี่น้องอย่าลืมนะครับนี่ครับเอาด้านนี้นะฮะ ด้านนี้นะฮะ อ่าสามพฤษภาวันนี้แหละครับวันนี้สามพฤษภารอห์มะตัลลินอาลามีนครับทีมงานไวท์แชนแนลจัดงานรอห์มะตัลลินอาลามีน ที่ศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยเชิญพี่น้อง ทุกๆท่านนะครับมาร่วมงานแล้วก็ชวนเพื่อนๆชวนญาติพี่น้องมาด้วยนะครับมาร่วมงานกันมาพบปะมาเจอเจอกันครับนอกจากเจอกันทางทีวีแล้วมาดูตัวจริงสินะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงเหมือนในจอทีวีหรือเปล่านะครับวันนี้จากลากันด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับซุบฮานะกัลลอฮุมะบิฮัมดิกะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยกวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
Quran, Al-Quran, the language of our beloved Muhammad, the last prophet sent from Allah, from Allah.